จากงานวิจัยเรื่องของออสแตินชันสารสกัดสแตินชันที่รูปละลายน้ำได้นะครับเราก็มาทำเป็นปิดพันคือเคอร์อมอรแม็กซ์นะครับโดยด้วยสางตัวนี้นะครับปิดพันตัวดังกล่าวเนี่ยมันจะออกฤทธิ์กับคนที่เป็นโกกรคกระเพาะหรือเป็นโรคกดไหลย้อนนะครับโดยธรรมชาติของคนที่เป็นโกกรคกระเพาะหรือโรคกดไหลย้อนเนี่ยนะครับทุกวันนี้เนี่ยพูดได้ว่ายาที่มีอยู่ไม่ใช่ไม่ใช่ยาที่รักษาโรคโดยตรง เน,นื่องจากว่าในขณะที่เรามีแผลในกระเพาะพอเรามีแผลในกระเพาะร่างกายก็จะหลั่งสารนะครับหลั่งสารพวกกลุ่มใส่ตัวคายออกมาในกระเพาะก็มีสิ่งแปลกสารแบบปลกปลอมเข้ามาก็จะหลั่งสารพวกกรดไอโดรพอลิกหรือ,หร,อหรือน้ำย่อยออกมาที่มีสภาวะเป็นกรดออกมาพอออกมาพวกก็ทําให้ภาวะของกรดเนี่ยมันสูงร่างกายก็ไม่สามารถจัดทานอะไรก็ไปเนี่ยมันจะเกิดการย่อยได้เพราะกระเพาะมันไม่ทํางานนะครับเพราะกระเพาะไม่ทํางานในตอนนั้นกล่าวเนี่ยสิ่งที่เราทําได้คือเราก็กินพวกดา่าง ลงไปแค่นั้นเองกดกับด่างก็เมอนพันธุ์พุกก็เกิดการบาลานทำให้เกิด pH มันมากับสูภาวะปกติคือ e pH ประมาณ7นะครับในช่วงนี้เพียงสั้นๆเท่านั้นเองแล้วหลังจากนั้นขึ้นมาจุดอักเสบในกระเพาะมันยังก,ก็ยังคงอยู่ก็ทําให้อ้ไอ้ร่างกายก็ยังผลิตสารในกลุ่มไซโตไคน์อย่างนี้ออกมาอีกกระเพาะก็เกิดการการหลังกรดออกมาอีกก็ทําให้เป็นเป็นหายๆเป็นๆห,ห,หายอยู่เนี้ยโดยไม่มียาตัวใดก็เจะใช้รักษาได้สิ่งที่เราทํากันในสมัยก่อน คนไทยเราก็จะนิยมดื่มกินกัมมิ้นชันเยอะอย่างที่เรารู้นะครับว่ากมมิ้นชันเนี่ยที่เรากินเข้าไปเนี่ยมันไม่ละลายน้ําเพราะมันไม่ละลายน้ํามันไม่สามารถดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้การออกนม่จริงเกิดประโยชน์ไม่ได้หลังจากนั้นที่บริษัทของเราประสบความสำเร็จจากการทางานวิจัยนะครับจนได้สารเคอร์คูมินอนในรูปที่เป็นเรียกว่าวอเตอร์โซลว์เคอร์อคูมินอนละลายน้าได้ได้ได้มากกว่าสภาพาเปกติถึงหนึ่งหมื่นอันะครับสารตัวดังกล่าวเราก็สามารถบรรทบรรจุเป็นในขวด นะครับในขวดแล้วก็ดื่มเข้าไปมันสารตัวหนักก็สามารถที่จะดูดซึมไปยังกระเพาะอาหารเข้าไปยังจุดอักเสบแล้วโดยที่สารเคอร์คูมินอยมีฤทธิ์ต้านการอักเสบหรือก็เรียกว่าแอนตี้อินเฟมมันก็สามารถที่จะไปลดอัก,กอินเฟมในกระเพาะพอลดอาการอินเฟมหรือการอักเสบในกระเพาะไอสารเซโตไคน์ที่หลั่งมาก็ลดน้อยลงกดที่หลั่งออกมาก็ลดน้อยลงตามไปด้วยแล้วสารเคอร์คูมินอยค่อยๆไปเยียวยาแผลในกระเพาะเนี่ยไอค่คอยๆหายขึ้นจนมันสามารถหายกับสู่ภาวะปกติได้ นอกเหนือจากนั้นนะครับคือมาแม็กอย่างที่ผมเคยเรียนไว้แล้วหลายๆครั้งนะครับว่าสารตัวนี้ดังกล่าวเนี่ยมันสามารถไปดูดซึมทิ่ที่ลำไส้เล็กไปยังที่ตับก็ไปลดการอักเสบของตับเรารู้ได้อย่างไรก็ดูจากค่าเอนไซม์ตับถ้าเราไปตรวจก่อนก่อนทานคือมาแม็ก้าไปหลังจากเราทานไปประมาณสี่สิบห้าวันหรือสองเดือนเราก็ออกไปตรวจไปตรวจจาเลือดอีกครั้งหนึ่งเราจะเห็นได้ชัดนะครับว่าค่าเอนไซม์ตับที่ลดลงนี่ทั้งนี้ก็คือมาจากสารเครอคูเปนหน่อย เป็นลดอาการอาเจียนในตับตัวดังกล่าวนี้นะครับปิดพันธ์ดังกล่าวเนี่ยจึงเหมาะสําหรับคนที่ชอบดื่มนะครับคนที่ชอบดื่มไม่ว่าจะเป็นดื่มเบียร์รือแอลกอฮอล์ดื่มอะไรก็แล้วแต่ตัวดังกล่าวนี้มีประโยชน์อย่างแน่นอนครับนอกเหนือจากนั้นนะครับสารโทวคือไปนอยเนี่ยเมื่อมันเคลื่อนไปสู่จากจาก,กระเพาะอาหารเคลื่อนลงสู่ลำไส้เล็กนะครับสารตัวดังกล่าวเนี่ยมันอยู่ในรูปของฟอร์มที่อยู่รูปของไมเซลมันจึงสามารถตั้งพวกน้ําดีที่ไหลลงมาเนี่ยนะครับทำให้ตัวมันเนี่ย สามารถที่จะทนในสภาะของน้ําดีที่ลงมาเนี่ยมันสามารถที่จะแตกตัวแล้วซึมเข้าไปยังที่กระเพาะพอที่กระเพาะนี่เป็นลดอาการอักเสบในกระเพาะโดยที่เราดูจากค่าเอนไซม์ตับของคนที่ก่อนที่จะดื่มเคลม่าแม็กซ์แล้วหลังจากการดื่มเคลม่าแม็กซ์หลังจากดื่มไปแล้วประมาณสักสี่สิบห้าวันหรือสองเดือนเนี่ยค่าเอนไซม์ตับก็จะลดลงทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะว่าสารเคอร์คูบิยน์เนี่ยเป็นลดอาการอักเสบในตับเพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์ตัวดังกล่าวนี้นะครับจึงเหมาะสำหรับผู้ที่ชอบดื่ม ไม่ว่าจะเป็นดื่มแอลกอฮอล์ดื่มเบียร์หรือไวน์นะครับเราซื้อซื้ออ,อ,อปิดพันธ์ดังกล่าวนี้ในราคาสูงสูเราเสียเงินเล็กน้อยให้กับตัวเองด้วยการกินแบบนี้ไปเพื่อฟืน้นฟูตับของเรานะครับไม่ให้ถูกทำลายแล้วก็จะช่วยยืดยาวชีวิตของเราให้มีสุขภาพที่ดีขึ้นได้ด้วยก็เป็นอีกความหวังหนึ่งนะครับขอบคุณครับ